ยกคันเร่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอามาใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้าพี่ใส่รองเท้าพี่ใส่รองเท้า เอาจีเอาจี เออ เออ โอ้ยตัด เดี๋ยว ตัดเลยซอยสั้นๆเลย ซอยสั้นๆเลยจี เดี๋ยว มาใส่รองเท้ามา เร็วเร็วเร็วอย่ายกคันเร่งเฮ้ยระวังดูไหม อย่ายกคันเร่ง อย่ายกคันเร่ง อย่ายกคันเร่ง
ผ่านเลย
ดาบอีกแล้ว ทำไมไม่พี่ไก่มา เอ๊ะแล้ว มา
เอาออกแล้วออกแล้ว
พี่ระวังขาพี่ ระวังขา อย่าให้บาดเจ็บ อ่ะ เอาตัดติดเครื่องใหม่ดิ เล็กมาติดเครื่องให้ไหมเดี๋ยวพี่ไก่เขาบอกอย่ายกคันเร่งทำอย่างนี้ไม่ผ่านนักขับรถวิบากต้องไม่ยกคันเร่ง พี่ไก่ลองดูพี่ไก่ดิ
โอ้ยไม่ติด
<laughs>
คนละอย่างกันเลย
ฮะเหรอ
ตรงไหน
เดี๋ยวใจเย็นน้องใจเย็น เล็กเอาเล็กเองดีกว่า
ไม่ติดแล้ว
ช่างสตาร์ทมอไซค์สตาร์ทเครื่อง
น้ำมันหมดเปล่า
พี่น้ำมันเรามีผสมแล้ว
ใช้มันเราได้
พี่น้ำมันเรามีผสมแล้วไปใส่เลย
เอาแล้วมันจะแยกจากกันแล้วมั้งเครื่องอะ
เล็ก เล็กพอแล้วพอแล้ว ไม่
ความจะแยกจากกันไง
พี่เอาน้ำมันเรามาใส่หน่อย แกลลอนไหนพี่แกลลอนไหน
แต่เราที่เราผสมมา
ที่ใหญ่ๆนะโอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวซอยให้มันเล็กๆดีกว่า ซอยให้มันเล็กๆ โอ้โห ปลูกเป็น10 ปีทำลายภายใน30 นาที เดี๋ยวน้ำมันก่อน ขอบคุณนะครับ
โอ้ ย ตัดไปชิ้นๆเถอะไปเอาออกมาเลย มันล่างไม่ได้หรอก ติดไปหมด ไม่มีโต้นะ
ใช่แกลลอนนี้เหรอแกลลอนยาวดิ ใหญ่ยาวไม่ใช่แกลลอนที่เรา ใหญ่ยาวอันนั้นนะพี่
ห้องน้ำนั้นเข้าได้ หยอดเหรียญด้วยนะ5 บาท
สิงหาบอกหยอดเหรียญห้องน้ำเข้าได้หยอดเหรียญ5 บาท โอ้สิงหาธุรกิจอย่างเดียวเลย
มาแวว
เนี่ยเมื่อกี้พี่ไก่บอกว่าห้ามยกคันเร่งครับ ใช้หลักการมอไซค์มา
มันผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้ว
ผมจะขึ้นไปตัดบนสังกะสีนี่ไงวะสิงหาเอ้ยน้องเล็ก จะตัดต้นลำดวน ให้มันเตี้ยได้ไง ผมงงอ่ะ ขึ้นไปตัดแล้วจะใช้อะไรตัดได้เหรอ
ต้องมีเรื่อย
ใช้เลื่อยตัดจ้ะ พี่ไก่ตกลงพี่ไก่จะให้ผมหรือพี่ไก่จะเอาก่อน ฮะไอ้ที่ว่าห้ามยกคันเร่งอ่ะผมชอบมากเลย ผมว่างงมากกับพี่เลยแค่ตัดทีแม็กบอกอย่าห้ามยกคันเร่ง พี่เอาไว้นี่แหละ จะเอาไปไว้ไหนเนาะ ผมอยากดูพี่ห้ามยกคันเร่งอ่ะ ตัดซอยสั้นๆนะ ติดยากแล้ว
ใส่เครื่องร้อน เครื่อง overheat แล้ว